ชาวบ้านตำบลตะกางและนักเรียนเด็กดี V Star แห่พุ่มกฐินรอบพระอุโบสถ ก่อนทำพิธีถวายเครื่องกฐินให้กับพระภิกษุสงฆ์ครับ ช่วงเช้าวันนี้ 18 ตุลาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกา ชาวบ้านตำบลตะกางร่วมกันแห่ผ้าไตรและพุ่มกฐินรอบพระอุโบสถ โดยมีกลองยาวนำขบวน บรรยากาศเป็นไปด้วยความสุข ความสนุกสนานครื้นเครง ท่ามกลางสภาพอากาศแจ่มใส ต่อจากนั้นนายคณิต นางสุนี กิจจานนท์ เป็นประธานพิธีทอดกฐินสามัคคี ที่ศาลาการเปรียญวัดตะกาง โดยมีทหารและชาวบ้านเข้าร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี นายคณิต นางสุนี กิจจานนท์ ประธานในพิธีได้ถวายผ้าไตร ถวายพุ่มกฐินสามัคคี และเครื่องประกอบกฐิน แก่คณะสงฆ์ โดยกฐินสามัคคีในครั้งนี้ มียอดเงินทำบุญทั้งสิ้น 349,099 บาท 50 สตางค์ พร้อมกันนี้นักเรียนโรงเรียนวัดตะกาง ร่วมกันทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V Star เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านศีลธรรมให้กับเครือข่ายบ้าน วัด และโรงเรียน ในการร่วมกันสืบทอดวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงาม เพื่อฝึกฝนเด็กดี V Star ให้รู้จักทำทาน ทำหน้าที่กัลยาณมิตร และส่งเสริมการทำงานเป็นทีม พระแว่วอนันต์ รักษาการเจ้าอาวาสวัดตะกางกล่าวบรรยายธรรมว่า การทำบุญทอดกฐินสามัคคี ด้วยความตั้งใจ ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ เสียสละแรงกาย แรงใจ และทรัพย์ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ถือว่าได้ทำบุญสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว